สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลซูเปอร์เอ็มครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันจันทร์ที่ 28 เมษายน ปี 2568 ครับที่จะมีอยู่ 4 คู่2โมงวันเสาร์วันนี้ครับคู่แรกครับเป็นเซตารีครับอูดิเช่พบกับโบโลญาครับมา5ทุ่มครึ่งครับต่อไปครับอิซาตารีเช่นเดียวกันครับเวลาหน้าพบกับกายารีครับมาตี45ทีครับต่อมาครับเป็นเซตารีครับลาโชพบกับปามาครับมาตี45ทีครับคู่แรกนะครับเป็นแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับรีไนเต็ดพบกับบริสตอลซิตี้น้ำมาตี2ตรงครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลเซตาลีครับระหว่างอูดิเช่พบกับโบโลญาครับเซตาลีเจ้าบ้านฟิโอลานีอูดิเช่ทีมอันดับที่ 12 ของตารางการอยู่ในสถานการณ์ยิ้มและย่ำแย่ครับแพ้ในลีกมา 5 เกมติดต่อกันแล้วครับเกมในบ้านต้องการหยุดสถิติอันเลวร้ายและเก็บแต้มเรียกความมั่นใจคืนมาเปิดบรูเนจี้สเตเดียมและการเยือนของรอโซบลูโบโลญาครับทีมอันดับที่ 4 ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมต้องการ 3 แต้มเพื่อรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกต่อไปครับเพราะฉะนั้นเจอกันนั้นเจอกันล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปี 24โบโลญาเปิดบ้านเสมออูดิเช่ไป1-1ครับ4กันเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดถือว่าสูสีครับโบโลญาชนะ 2 ครั้งอูดิเช่ชนะ 1 ครั้งและเสมอ 2 ครั้งครับสำหรับที่ฝั่งอูดิเช่ครับคอสตาเรียอิสกุนซือของอูดิเช่จะมาใช้งานของยากาบิโอครับประกันหลังคนสำคัญที่ติดโทษแบนนอกจากนี้ยังมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หลายรายครับตั้งแต่ฟองริเย่โตแบงโรเรโชลูกากองหน้าเป็นซูริมันไอแซคตูเร่แล้วก็จอแดนเซมูราคาดว่าลูยาอิสจะมาในระบบ3-5-1-1 ครับในการจะประกอบไปด้วยซันดีฟรอวิชเยสเปอร์คลาสตรอมเยเกนเอเคคัมคอยคุมเกมโดยมีอาตูอัฟตายินหน้าต่ำครับแล้วสมุนหน้าเป้าตัวเก่งอย่างอีเกบาโวและ2เกมวันนี้ครับในฝั่งโบโลญาครับวินเซนโซอิตาลีโนกุนซือของโบโลญาเกมนี้จะได้ข่าวดีคือลูคัสโกฟสกี้ครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็ดาวิเดคาราเบียสกลับมาฟิตพร้อมลงสนามครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บยังคงเป็นเอมิลโฮมนิโคโลคาเซลครับคาดว่าทั้งหมดจะมา4-2 หรือ 3-1 ครับแต่ใช้งานของเรโมฟอยเลอร์คู่กับเชลเอบิเชอร์ในรู้จะวางริคาโดออโซรินีเยนออสการ์เดนเอนดรอยครับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างซานเดียโกโทมัสคาโซและ2เกมนี้ครับฟอลโล่กับอิริเช่อันดับที่12เกมล่าสุดบุกไปแพ้โตริโน่0-2ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดแพ้5เสมอ1ในลีกเกม5ติดต่อกันไม่ชนะกันมา6เกมติดเสียประตูทุกนัดในช่วงหลังครับ6เกมติดเกมในบ้าน2เกมหลังสุดก็แพ้รวดเลยครับเวลาอันดับที่4ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน1-0ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดในลีกชนะ4เสมอ1แพ้1แพ้มา2เกมติดทุกรายการในลีกชนะ7เกมจาก10เกมหลังสุดครับในเรื่องนี้อุยเช่ต้องการแต้มอย่างนี้เพื่อหยุดสถิติการแพ้รวดความมั่นใจกลับมาแต่สภาพทีมโดยรวมไม่สมบูรณ์ครับขาดกองหน้าตัวหลักแล้วก็ฟอร์มกำลังย่ำแย่โดยเฉพาะเกมรุกที่ฝืดเคืองขณะที่โบโลญากำลังคากำลังลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกโดยฟอร์มเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยครับแม้เกมเยือนจะมีแกว่งไปบ้างแต่คุณภาพทีมและความมุ่งมั่นเชื่อว่าโบโลญามีเกมรุกที่หลากหลายนำโดยซานติอาโกคาสโตกับริคาโด ออนโซลินีครับเป็นฝ่ายครองเกมสร้างโอกาสได้มากกว่าแม้อูดิเนเช่จะพยายามเน้นเกมรับรองสวนกลับแต่ด้วยฟอร์มปัจจุบันที่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆยากที่จะต้านทานความแข็งแกร่งของทีมเยือนได้กันใน 90 นาทีครับสกอร์แรกครับอูดิเนเช่แพ้โบโลญญา 1-0-1 ครับฟันธงครับต่อโบโลญญาครับส่วนคู่ถัดมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซตารีเช่นเดียวกันเลยครับระหว่างเวโรนาพบกับกายารีครับเซตารีคู่นี้เป็นการมองของทีมท้ายตารางเจโรบลูเวโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรโซบลูกายารีครับทั้งสองทีมต่อรองกัน3คะแนนอย่างยิ่งเพื่อดิ้นรนหนีโซนตกชั้นครับแล้วอยู่อันดับที่14ส่วนกายารีอยู่อันดับที่66คะแนนไม่ห่างกันมากนะครับพอเจอกันนะครับเจอกันแล้วสองทีมกายารีเปิดบ้านชนะเวโรนาไป1-0ครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี24อย่างไรก็ดีภาพรวม5เกมหลังสุดรวมธุรการเวโรนาทำได้ดีกว่าเล็กน้อยโดยเสมอ2ชนะ2ครับจากเรื่องฝั่งเวโรนาครับเปาโลสนิติกุศือของเวโรนาไม่ชนะกันมา4เกมติดต่อกันแล้วครับที่จะมีตัวของพาเวลดาวิโรวิชอับดุลรามานฮารุยแล้วก็แคสเวอร์แทงเซนโดยมีการบาดเจ็บทว่าทั้งหมดจำนวน3-4 ต่อ 2-1ครับในการใช้งานของออนเดรสตูดาชวนเซอร์ดาโดยมีโทมัสซูรอฟทำเกมลุกอยู่หลังคู่กองหน้าอย่างอามินซากับแดเนียลมัสเกลาในส่วนเกมวันนี้ครับในฝั่งกายารีครับดาวิเดนิโคลากุศือของกายารีเพิ่งพาทีมแพ้มา2เกมติดไม่ใช่มา3เกมติดเกมนี้ครับหมดเสียใช้งานของโรเบโตปิคูรีกองหน้าตัวเก่งที่โทษแบนแล้วก็เยอรี่มีนากองหลังที่บาดเจ็บครับจากนั้นล่าสุดแต่ในตัวของอเลซานโดเอโรล่าครับผลโทษแบนกลับมาครับว่าทั้งหมดมา3-4-1-2ครับในการใช้งานของอเลซานโดเวโอล่าครับปักจับคู่กับอองดอนบาคุมบูหน้าต่ำเป็นนิโคลัสเวโอล่าสร้างสรรค์เกมอยู่หน้าเป้าอย่างเชโตรุงบูโบกับฟอริเนลโคมานและ2เกมวันนี้ครับฟอร์สโซดากาเวโรนาเดส14ครับเกมล่าสุดโอยพ่ายเอโซมา0-1ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ1เสมอ3แพ้2ผลงานไม่ค่อยดีนะครับแกลเลอรี่อันดับที่16ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟิออนติน่า1-2ครับฟอร์มช่วงหลัง6เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้3ไม่ชนะมา3เกมติดเสมอ1แพ้2แล้วเกมนี้ครับเป็นเกมสำคัญของ2ทีมที่กำลังหนีโซนตกชั้นครับเพื่อได้เปรียบจากการเล่นในบ้านแต่ฟอร์มไม่ค่อยดีไปกว่ากันเลยครับและทำเกมเยือนคือจุดอ่อนอย่างชัดเจนเลยครับแถมมาขาดกองหน้าตัวเก่งอยู่โรเบโตพิคูรีโทษแบนครับคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซตารีครับระหว่างลาโชพบกับปามาครับซึ่งเซตารีนั่นนี้อินซีฟ้าคาราโชทีมอันที่6ของเราเปิดบ้านต้อนรับกระเมียนของจาโรบูประมาณทีมอันที่15เจ้าบ้านลาโชต้องการพื้นที่ยุโรปต้องการ3แต้มรักษาอันดับไว้ครับส่วนทีมเยือนปามาอยู่อันดับท้ายตารางเซอร์ไพรส์เอาชนะยูเวนตุสมาได้ต้องการคะแนนเพื่อหนีโซนตกชั้นครับเจอกันนะครับเจอกันล่าสุดทั้ง2ทีมเมื่อเดือนธันวาคมปี24ปามาเปิดบ้านชนะลาโชไปได้3-1ครับภาพรวมเกมหลังสุดลาชิโอทำได้ดีกว่าครับโดยชนะ5ครั้งและแพ้เพียงครั้งเดียวครับถ้าทีมฝั่งลาชิโอครับมาโกบาโรนีกุนซือของลาชิโอไม่มีตัวของเวด้าเบลไฮยาเน่ครับที่โทษแบนส่วนผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยรอเช็คความฟิตอย่างมานูเอลลาซารีครับโนโน่ทาวาเรสปาเตชิโอกับรอนครับแล้วก็กิลคาดว่าจะมาระบบ 4-2-3-1 ครับในการใช้งานของมาเตโอเกโรซี่จับคู่กับนิโคโลโวเรล่าแนวรุกจะวางกุสตาฟอิชาเชนผู้โทษแบนกลับมาช่วยทีมประสานงานกับบูราเดียมาเตชคานีโดยมีวาเลนตินคาเซยานอตยินเป็นกองหน้าตัวในสองเกมวันนี้ครับในทางฝั่งปามาครับคริสเตียนคิวครับกุนซือของปามาเกมนี้ตัวของยอร์เดนโอโซริโอเอเดรียนเบริกเชคคาว่าวาเลนตินมิไฮล่ากับกาเบรียลสปองดิเย่มีการบาดเจ็บครับทั้งหมดเนี่ยจะยึดระบบ 3-5-2 ครับในการใช้งาน 3 คนครับโดยมีเอนานี่อาเซโวโด จูเนียร์แมเนล่าคีตาไซมอนโซมครับจับคู่กองหน้าเป็นมาเตโอเปเรนีกับคาราซาลิกาจับคู่กับองแชโยฮันบอนีและซอเกมนีครับส่วนกับลาชิโออันดับที่6เกมล่าสุดบวกเขาชนะ7 2-0ครับฟอร์มล่าสุด6เกมหลังสุดแพ้3เสมอ2แพ้1ครับชนะมา2เกมติดยิมตัวได้ต่อเนื่อง3นัดติดแล้วครับประมาณอันดับที่15ครับเกมล่าสุดทำงานได้ยอดเยี่ยมโดยการบุกบ้านเฉือนชนะอยู่ตัว1-0ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ1เสมอ5แพ้0จุดเด่นคือไม่แพ้กันมา6เกมติดแล้วครับหนักไปทางเสมอเสมอ5จะไปเกมหลังสุดครับแล้วก็นี้ครับลาชิโอต้องการ3แต้มอย่างยิ่งเพื่อเป้าหมายในการเล่นฟุตบอลยุโรปแม้ฟอร์มในบ้านจะสะดุดมา4นัดติดครับเสมอรวดเลยครับการเจอทีมในตารางอย่างปามาถือว่าเป็นโอกาสที่ปลดล็อกคว้าชัยชนะในหลังยาวคีแมนระหว่างวาเลนตินคาเซียนอนที่เพิ่งทำประตูมาอย่างสวยงามมาได้สร้างความแตกต่างและลาชิโอเปิดเกมบุกเข้าใส่ตามสายขณะที่ปามากำลังใจมาเต็มครับหลังชนะยูเวนตุสสถิติไม่แพ้ใครมาของเกมติดบ่งบอกว่าเขามีความเหนียวแน่นมากขึ้นต้องการได้เพื่อหนีส่วนชั้นคาดว่าจะมาเน้นเกมรับกลุ่มรอจังหวะสวนกลับสกอร์ยาครับลาชิโอชนะประมาณ1-0ครับฟันธงครับต่อลาชิโอครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอล EFL Championship ระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดพบกับบอสโซซิตี้ครับ EFL Championship อังกฤษผู้ตั้งใจอย่างยงทองลีดส์ยูไนเต็ดเปิดลังแอดเวนโรรับการมาเยือนของเดอะโรบินบริสตอลซิตี้ครับสถานการณ์ในปัจจุบันลีดหลังจากฝูงมีคะแนนเท่ากับจากฝูงแต่ลูกได้เสียเป็นรองต้องการ3แต้มอย่างยิ่งเพื่อลุ้นแชมป์เรื่องอัตโนมัติครับพอเจอกันรับเจอกันทั้งสองทีมเมื่อเดือนตุลาคมปี 24 ครับบริสตอลซิตี้เปิดบ้านเสมอลีดส์ยูไนเต็ด0-0ครับเอลดีครับภาพรวมให้กัน5นัดหลังสุดเนี่ยลีดส์ยูไนเต็ดดูมีภาษีชัดเจนเลยครับโดยชนะ4เสมอ1ไม่แพ้กับบริสตอลซิตี้เลยครับสถิติฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดครับดานิเอลฟาเก้กุนซือของลีดส์ยูไนเต็ดเกมนี้เป็นตัวของโจเซฟรอดเวลปราคาสเตราที่มีการบาดเจ็บครับส่วนครับว่าฟาเก้คงยึดในระบบ4-2 3-1ครับแต่ใช้งานของอาโอธนากาจับคู่กับเบียร์กูเยสแล้วจะวางรากีลามาซานีแบรนเดนอาร์ซอนวิลฟีดชอนโตแล้วก็ใช้โจแอร์ปิรูยินหน้าเป้าและลาตะไคร่ครับถ้าที่ฝั่งปิตอลซิตี้ครับเรียลแมนนิ่งกุนซือของบิตอลซิตี้เกมนี้ประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บและมีปัญหาพอสมควรเลยครับเนื่องจากไม่มีตัวของไอแมนเบลารุสลุคแมนนอรีมาร์คไซส์คาเมรอนพริงครับที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยครับคาดว่าแมนนิ่งเนี่ยจะบานในระบบ3-4-1-2ครับผู้รักษาประตูเป็นแม็กโอเรรี่แผงหลังประกอบไปด้วยชักไวเนอร์โรเบิร์ตดิกกี้แฮนดอนโรเบิร์ตได้ใช้งานของเจสันไนท์ประสานงานกับโจเวลเลียมโดยมีจอร์จเออร์ชี่แม็กเบิร์ดสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ทางด้านหลังอย่างนากี้เวลส์ในสองเกมวันนี้ครับฟอร์ส่วนครับลียูแต่ที่2ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มสโตซิตี้ยับเยิน6-0ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ4เสมอ2แพ้0เป็นการชนะในลีก4เกมติดแล้วครับตอนซิตี้อันดับที่5ครับเกมล่าสุดบุกไปพ่ายกับลูตันทาวน์1-3ครับฟอร์ม6เกมหลังสุดชนะ3เสมอ1แพ้2จุดที่น่ากังวลคือเสียประตูมา9เกมติดแล้วครับแล้วตอนนี้การบริเตแต่ก็3แต้มเพื่อรักษาความหวังในการลุ้นแชมป์เริ่มขั้นอัตโนมัติครับการได้เล่นกับนายเอสแรนโรเนี่ยเป็นสถิติที่สุดยอดอยู่แล้วครับเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีคีแมนอย่างเจอเปรูกับแบนเดนเอโรซัก็อยู่ในฟอร์มที่ดีครับขณะที่บริสตอลซิตี้เนี่ยต้องการแต้มเพื่อเพพื้นที่เพย์ออฟต้องการผลงานนอกบ้านน่าเป็นห่วงมากครับมีบาดเจ็บหลายๆครับว่ายูไนเต็ดมีความคุณภาพทีมและความแรงจูงใจที่ดีกว่าน่าจะเอาชนะไปได้ครับสกอร์ได้ครับยูไนเต็ดชนะบริสตอลซิตี้3-1ครับฟันธงครับต่อลีดยูไนเต็ดครับโอเคสกัดวิเคราะห์วันนี้ก็ขอจากนี้ครับหากใครชอบผู้อย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ผมในการวิเคราะห์บอลนี้ก็ขอจากนี้ครับสวัสดีครับผม